สวัสดีครับผม Foxpe นะครับกับกิจกรรมซ้อมมือของ ดูเอลลิส เป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์นะครับ โดยกิจกรรมนี้เราต้องเล่นผ่านในมือถือหรือ iPad เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเล่นในคอมหรือบน พี ซี ได้นะครับ โดยในกิจกรรมแต่ละวันนะครับ เขาจะมี quest มาให้ โดยให้เราเข้าไปแชร์กิจกรรมนี้ หรือว่าเข้าไปดูอุปกรณ์ต่างๆ หรือเข้า YouTube ของเขานะครับ โดยเมื่อเราทำ quest เหล่านี้เสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับจาก quest เหล่านี้ก็คือจำนวนครั้งในการเปิดหาการ์ดต่างๆ โดยเราจะสุ่มได้ประมาณ สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับ โดยในการสุ่มครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้การ์ดตัวละครหนึ่งใบ แล้วก็การ์ด support ต่างๆนะครับ เช่นการ์ดอุปกรณ์ การ์ดสนับสนุน หรือการ์ดเหตุการณ์นะครับ โดยการ์ดอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวละครนะครับ เราจะสุ่มครั้งหนึ่งได้ออกมาสี่ใบนะครับ การที่เราได้ตัวละครต่างๆมานะครับ เราจะได้เศษชิ้นส่วนของธาตุนั้นๆมาด้วย เช่นผมได้ตัวละครธาตุน้ำมา ผมก็จะได้เศษชิ้นส่วนของธาตุน้ำมา แต่ตัวละครธาตุไม้เนี่ยครับ ผมยังไม่ได้มาเลยสักตัว ก็เลยไม่ได้เศษชิ้นส่วนของธาตุไม้มานะครับ โดยในตรงรางวัลเนี่ยนะครับ ก็จะมีของที่เราจะได้รับคือ สี่สิบ primogem เมื่อเราเก็บการ์ดได้ครบ เจ็ด ใบนะครับ เป็นการ์ดตัวละครเท่านั้นนะ และเมื่อเราเก็บได้ สิบสี่ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ เราจะได้รับรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ลืมบอกนะครับ กิจกรรมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือคุณจะเข้าไปกดใน Facebook ของเกม Genshin Impact แล้วเปิดเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย